เตรียมตัวให้พร้อม เรื่องราวที่กำลังทำให้วงการคริปโตแตกแยกอย่างรุนแรงกำลังจะได้รับการชี้แจงในวันนี้ เมื่อวันที่ 11 กันยายนที่ผ่านมา Tom Lee บุคคลที่ถือเป็นหนึ่งในเสียงสำคัญของวงการสินทรัพย์ดิจิทัล ได้ตัดสินใจออกมาแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนผ่านโพสต์บนแพลตฟอร์ม X เดิมชื่อทวิตเตอร์พร้อมด้วยภาพถ่ายเซลฟี่ที่เขายืนเคียงข้างกับ Michael Saylor ผู้นำบริษัท Strategy ในข้อความดังกล่าวเขาได้ประกาศอย่างหนักแน่นว่า Bitcoin กับ Ethereum ไม่ได้เป็นศัตรูกันแต่กลับเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมากกว่า สำหรับใครที่ยังไม่คุ้นเคยกับตัวละครสำคัญเหล่านี้ Tom Lee เป็นนักลงทุน และนักวิเคราะห์ที่มีชื่อเสียงในวงการคริปโตเคอเรนซีขณะที่ Michael Saylor เป็น CEO ของ Strategy ที่เป็นที่รู้จักในฐานะบริษัทที่สะสม Bitcoin มากที่สุดในโลกธุรกิจ แต่นี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มซับซ้อน ย้อนกลับไปในอดีต Tom Lee เคยเป็นเป้าของการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากชุมชน ผู้ลงทุน Bitcoin หลังจากที่เขาเปลี่ยนทิศทางมาสนับสนุน Ethereum อย่างเต็มที่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้เกิดขึ้น เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเมื่อเขาได้รับตำแหน่งประธานบริหารของบริษัท BitMine Technologies ซึ่งเป็นองค์กรที่มีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีระบบทำความเย็นล้ำสมัย สิ่งที่น่าทึ่งคือภายใต้การนำของ Tom Lee บริษัท BitMine ได้พลิกโฉมตัวเอง ให้กลายเป็นหนึ่งในผู้ถือครอง Ethereum รายใหญ่ที่สุดของโลก ในเวลาอันรวดเร็วการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว และกล้าหาญเช่นนี้ทำให้หลายคนตั้งคำถามถึงแรงจูงใจที่แท้จริงของเขา และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้าม Tom Lee ไม่ได้แค่เปลี่ยนใจเรื่องการลงทุนเท่านั้นแต่เขายังออกมาทำนายอนาคต ที่อาจทำให้หลายคนต้องสะดุ้งเขาคาดการณ์ว่า Ethereum มีศักยภาพที่จะสร้างผลตอบแทนที่ดีกว่า Bitcoin ในระยะยาว และที่ถือว่าเป็นการท้าทายอย่างสุดขีดเขาทำนายว่าในอนาคตอันใกล้ Ethereum อาจจะแซงหน้าไปครองตำแหน่งมูลค่าตลาดอันดับหนึ่งแทนที่ Bitcoin การประกาศเช่นนี้เป็นเหมือนการโยนระเบิดใส่ชุมชน Bitcoin ที่เชื่อมั่นในความเป็นผู้นำของสกุลเงินดิจิทัลตัวแรกของโลกความขุ่นเคืองเพิ่มมากขึ้น เมื่อมีการตั้งข้อสังเกต เรื่องการนำโลโก้ Bitcoin มาใช้ในกิจกรรมระดมทุนของบริษัทเขาซึ่งหลายฝ่ายมองว่าเป็นกลยุทธ์การตลาดที่อาจทำให้นักลงทุนเกิดความสับสน ทว่า Tom Lee ไม่ได้ละทิ้ง Bitcoin ไปเสียทีเดียว เขายังคงแสดงความมั่นใจต่อสกุลเงินดิจิทัลดั้งเดิมนี้ ด้วยการคาดการณ์ว่าราคา Bitcoin อาจจะพุ่งสูงขึ้นไปสู่ระดับ 200,000 ดอลลาร์สหรัฐในอนาคต ขณะที่เรื่องราวดราม่าดังกล่าวกำลังเป็นประเด็นร้อน บริษัท BitMine ภายใต้การนำของ Tom Lee กลับแสดงให้เห็นถึงการเติบโตที่น่าตื่นตาตื่นใจล่าสุด บริษัทได้เพิ่มการถือครอง Ethereum อีกจำนวน 200 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่งผลให้มูลค่าการลงทุนรวมของบริษัทพุ่งขึ้นไปสู่ระดับ 9.3 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ การเคลื่อนไหวครั้งนี้ทำให้ BitMine แซงหน้าคู่แข่งอย่างบริษัท Chainlink ที่ถือครอง Ethereum อยู่ที่ระดับ 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐไปอย่างสิ้นเชิง ในทางกลับกันบริษัท Strategy ของ Michael Saylor ยังคงครองบัลลังก์ในฐานะผู้ถือครอง Bitcoin รายใหญ่ที่สุดของโลก โดยมีมูลค่าสินทรัพย์อยู่ที่ประมาณ 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐทิ้งห่างจากคู่แข่งรายอื่นไปอย่างชัดเจน แต่นี่คือคำถามที่น่าสนใจที่สุด การที่ Tom Lee ออกมาอ้างว่า Bitcoin และ Ethereum เป็นเพื่อนกันนั้นเป็นเพียงกลยุทธ์ในการปกป้องตัวเองจากการวิพากษ์วิจารณ์หรือเป็นมุมมองที่สะท้อนความจริงของอนาคตตลาดคริปโต คุณคิดว่าการที่เขาลงทุนหนักใน Ethereum แต่ยังยืนยันว่ารัก Bitcoin นั้น เป็นการแสดงออกที่สุจริตใจหรือเป็นเพียงการเล่นกลเพื่อรักษาฐานแฟนคลับทั้งสองฝ่าย และที่สำคัญที่สุด หากคำทำนายของเขาเป็นจริง Ethereum จะแซงหน้า Bitcoin ได้จริงหรือไม่ มาแสดงความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ คุณอยู่ทีม Bitcoin ทีม Ethereum หรือเชื่อในวิสัยทัศน์ เพื่อนกัน ของ Tom Lee